สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันอีกครั้งนะครับในคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปวิเคราะห์ เรื่องข่าวร้อนข่าวด่วนนะครับเรื่องว้าแดงนะครับ ตั้งฐานทหารลุกล้ำดินแดงตามแนวชายแดนของไทยซึ่งท่านผู้ชมก็ ทราบจากข่าวหลายๆข่าวกันดีนะครับ ตั้งแต่หลายวันที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมนะครับในเขตของอำเภอ บางมะผ้านะครับอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนตามที่ทหารว้าแดงนะครับ เข้ามาตั้งฐานทัพอยู่ในเขตแดนของประเทศไทยนะครับตามแนวชายแดนนะครับผมจะไม่เรียกว่าเป็นพื้นที่ซับซ้อนนะครับเพราะว่า แนวเขตชายแดนนั้นของไทยนะครับด้าน ทางเขตแนวชายแดนประเทศพม่านะครับ ผมศึกษานะครับได้ศึกษาค้นคว้านะครับ มาหลายวันแล้วนะครับไม่มีพื้นที่ ทับซ้อนนะครับในเขตแนวชายแดนไทยพม่านะครับในทางภาคเหนือนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาวิเคราะห์กันว่า จะเกิดอะไรขึ้นหากว้าแดงนะครับไม่ถอนฐานทหารออกจาก แนวชายแดนของไทย ตามที่เป็นข่าวอยู่นะครับ หลายๆท่านคงจะทราบดีนะครับจนถึง ทุกวันนี้นะครับทางว้าแดง ก็ยังไม่ได้ถอน ฐานทหารออกจาก ตามแนวชายแดนดังกล่าวนะครับที่ฐานทหารว้านะครับตั้งอยู่ จนถึงขณะนี้นะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับก็จะครบ เส้นตายนะครับในวันที่ 18 ธันวาคม 2567 นะครับน่าจะเป็นเที่ยงคืนของวันที่ 18 คืนนี้เองนะครับ เราก็จะมาทำความรู้จักกับว้าแดงนะครับว่าเป็นใครนะครับมาจากไหนนะครับ ก็คือกองทัพสหรัฐว้านะครับหรือ UWSA เป็นกองกำลัง ของกลุ่ม ชนชาติพันธุ์ว้า ในเมียนมาหรือคนไทยรู้จักกัน ในอีกชื่อหนึ่งว่าว้าแดงนั่นเองนะครับและถือเป็นกองกำลังที่ทรงอิทธิพลอย่างมาก จากความมั่งคั่งที่ได้ มาจากอาณาจักรธุรกิจการค้ายาเสพติดขนาดใหญ่ของภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงการค้าอาวุธ ให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในเมียนมาด้วยนะครับ ก็มาวิเคราะห์กันนะครับว่าเมื่อถึงเส้นตายนะครับ ในวันที่ 18 ธันวาคม 2017 นะครับว้าแดง หรือฐานกองทัพสหรัฐว้า ออกจากพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ จนถึงตอนนี้ ผมได้ติดตามข่าวต่างๆนะครับ ได้เสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับถือว่าเป็นข่าวด่วนข่าวร้อนนะครับ ฐานทหารว้าแดง ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเลยนะครับ ถ้าเลยเวลา เส้นตายไปในวันที่ 18 ธันวาคม 2017 นะครับน่าจะเป็นเที่ยงคืนวันที่ 18 นะครับ ไทยน่าจะผลักดัน กองกำลังนะครับที่ตั้งฐานอยู่ตามแนวชายแดน ออกจากพื้นที่ได้แล้วนะครับเพื่อแสดงให้เห็นว่าไทยไม่ยอม เสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียวนะครับ เอาจริงนะครับ แต่ข่าวล่าสุดนะครับได้มีข่าว ลือสะพัดว่า ในการเจรจารับได้ความว่านะครับความว่า ยอมถอยนะครับแต่ขอเวลา 3 เดือนนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็เท่ากับให้เวลากับ กองกำลังว้าแดงนะครับได้มีเวลาเตรียมตัวเตรียมอาวุธเตรียมกำลังนะครับเข้ามาเสริมในพื้นที่นะครับ มากขึ้นนะครับพร้อมที่จะต่อสู้กับไทยนะครับ อาจจะทำให้ไทยนะครับลำบากนะครับอาจจะเสีย ดินแดนได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ จริงๆแล้วไม่ต้องไปคุยอะไรมากนะครับหรือให้เวลานานขนาดนั้นนะครับ แค่วัน2วันนะครับก็สามารถถอน ฐานหรือว่าถอนกำลังออกจากแนว ชายแดนพื้นที่ที่ลุกล้ำได้แล้วนะครับไม่ต้องใช้เวลาถึง3เดือนนะครับ ถึงจะ ถอน ทหารนะครับออกจากฐาน ออกไปนะครับผมเชื่อว่าทหารไทยน่าจะพร้อมแล้วนะครับและ มาร์กจุดต่างๆนะครับในการผลักดันนะครับพร้อมที่จะโจมตีเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็รอคำสั่งนะครับ จากรัฐบาลเท่านั้นเองนะครับ ถ้าสมมุติว่านะครับทหารไทย ผลักดันให้กองกำลังนะครับว้าแดงที่ตั้งฐาน อยู่ตามแนวชายแดนออกจากพื้นที่นะครับ จะใช้การโจมตีทางอากาศนะครับก่อนนะครับท่านผู้ชมตามด้วยการโจมตีทางภาคพื้นดินนะครับก็คือ ใช้ปืนใหญ่นะครับในการ ยิงเข้าไปโจมตีในดินแดนของประเทศไทยนะครับ ไม่ โจมตีเข้าไปในแดนของประเทศพม่านะครับ ในการโจมตีทางอากาศนะครับผมคิดว่านะครับหรือว่าคาดว่านะครับน่าจะใช้อากาศยานนะครับเป็น F-16 นะครับหรือว่า อากาศยานอื่นๆนะครับที่ไทย มีอยู่นะครับถือว่าได้เปรียบนะครับในการโจมตีทางอากาศนะครับ ผมเชื่อว่านะครับกองกำลังว้าแดงนะครับไม่มี อาวุธต่อต้านอากาศยานที่มีประสิทธิภาพ พอนะครับที่จะสอย F-16 นะครับหรือว่าอากาศยานอย่างอื่นนะครับที่บินสูงนะครับ ก็จะใช้ S-6 นะครับ ทิ้งบอมนะครับ ใช้จรวดที่ติดตั้งอยู่ในใต้ท้อง S-6 นะครับที่มีความแม่นยำสูงนะครับ อากาศสู่พื้นโจมตีจากทางอากาศสู่พื้น ทางภาคพื้นดินก็ใช้ปืนใหญ่นะครับ ยิงเข้าไปนะครับใน เขตแนวชายแดนนะครับที่เป็นพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ ผมว่ากองกำลังนะครับที่ลุกล้ำ เข้ามานะครับตามแนวชายแดนของประเทศไทยนะครับคงจะ ต้านทานไม่ไหวนะครับคงจะออก จากพื้นที่ไปอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ